ดู topic หรือยัง topic คือ topic บอกว่าจะมีพรรคไหนโดนยุบไหมและมีคนถามฉันเยอะมากว่ามันจะมีพรรคไหนโดนยุบไหมแล้วหลังจากนี้โหมดของการยุบพรรคจะเกิดขึ้นหรือไม่แล้วมันจะยุบพรรคอะไรบ้าง เข้าใจยัง แล้วทำไมถึงพูดเรื่องยุบพรรควันนี้วันที่อะไร มันไม่ใช่วันหวยออกอย่างเดียวนะ มันเป็นเรื่องอะไรมันเป็นเรื่องแจ็คพอตออกด้วยนะ แจ็คพอตออกยังไงแจ็คพอตก็ออกที่พรรคภูมิใจไทยไง แจ็คพอตออกที่พรรคภูมิใจไทยรู้ยัง ภูมิใจไทยถูกหวยเหรอด็อกเตอร์ ภูมิใจไทยถูกหวยอะไรล่ะ ทำไมล่ะเอาเลขาธิการพรรคแจ็คพอตออกไง จังเบอร์จังเบลอเลย จังเบลอเลยจังเบลอเลยออกเบลอเลยเบลอบาล่าเลย นั่นคือศาลรัฐธรรมนูญได้มีการพิพากษาปรากฏว่าไม่รอดจ้ะ ไม่รอดกรณีใช้นอมินีถือหุ้นแทน บริษัท ที่เป็นของตนเองแล้วมารับงานที่กระทรวงคมนาคม ปรากฏว่าศักดิ์สยามชิดชอบ ดังนะ ศักดิ์สยามชิดชอบ เป็นเลขาธิการพรรคภูมิใจไทย แล้วเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย เขาให้มีการ ออกจากตำแหน่งไว้ก่อนจำได้ไหมปปช.ให้ออกจากตำแหน่งไว้ก่อน จากนั้นปุ๊บเพื่อรอคำพิพากษาศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยวันนี้7-1ปรากฏว่าเป็นเอกฉันท์นั่นคือจะต้องออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีคมนาคมซึ่งตำแหน่งเนี่ยมันออกมาตั้งนานแล้วล่ะคือปี666แล้วแหละ แต่ทีนี้ผลของคำวินิจฉัยผลของคำพิพากษา มันจะเป็นยังไงดร.มาริกามันก็จะเป็นของการผูกติดขาไปยาว ผูกติดขาไปยาวยาวยังไงยาวถึงขั้น ที่ว่าการเป็นเลขาธิการพรรคเนี่ย ถ้าเกิดเป็นสสธรรมดาเนี่ยทำผิดกฎหมาย ไอ้เรื่องเกี่ยวกับถือหุ้นถือแหงเนี่ยนะมันก็จะเป็นความผิดโดยส่วนตัว แล้วทีนี้มันก็จะต้องโดนออกจากสสโดนออกจากรัฐมนตรีโดนออกจากตำแหน่งโดยส่วนตัวแต่ศักดิ์สยามชิดชอบเป็นเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยแล้วโดนวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าทำผิด นั่นก็คือซุกหุ้นนั่นเองซุกหุ้นไว้กับบุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่ญาติด้วยซุกหุ้นไว้กับบุคคลอื่นเมื่อทำผิดข้อหาซุกหุ้นเท่ากับว่าตำแหน่งเลขาธิการพรรคเนี่ยเป็นกรรมการบริหารพรรคเมื่อกรรมการบริหารพรรคเป็น เลขาธิการพรรค ก็เท่ากับว่าการซุกหุ้นรอบนี้เป็นการกระทำความผิดกฎหมายเมื่อกระทำผิดกฎหมายก็เท่ากับว่าต้องเกิดการ ยุบพรรค แล้วการยุบพรรคก็จะต้องมีผู้ไป ร้องอีกให้ยุบพรรคภูมิใจไทย เพราะว่าเลขาธิการพรรคทำผิด กฎหมายซุกหุ้น มันก็เหมือนกับ พิธาคีโอซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคกุ๊กไก่ทำผิดกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับหุ้น ITV นั่นก็เป็นการซุกหุ้นเหมือนกันหรือว่าเป็นการเกี่ยวกับหุ้นเหมือนกันทีนี้ ของพิธาจะวินิจฉัยอีกประมาณวันที่24 25 ประมาณนั้นปลายเดือน เท่ากับว่าถ้าเกิดพิธาโดนกฎหมายเกี่ยวกับหุ้นไอทีวีเป็นการซุกหุ้นอีกเหมือนกันหรือว่าเป็นการ นอกจากเป็นการซุกหุ้นแล้วก็คือของพิธาก็อาจจะเป็นลักษณะของการ ไม่ชี้แจงหุ้นน่ะก็เป็นการซุกหุ้น แล้วปรากฏว่าพิธาเป็นอะไรพิธาไม่ใช่นายพิธาธรรมดาพิธาเป็นหัวหน้าพรรค เพราะฉะนั้น คดีของ พรรคภูมิใจไทยกับคดีของกุ๊กไก่อะเท่ากัน เหมือนกัน คือคดีพรรคภูมิใจไทยก็คือว่าตอนนี้เลขาธิการพรรคทำผิดกฎหมายซุกหุ้น เท่ากับว่า พรรคทำผิดไปด้วย เลขาธิการพรรคทำผิดเท่ากับกรรมการบริหารพรรคเนี่ย นะคะทำผิดกฎหมายเลือกตั้งทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับปปช.เมื่อเลขาธิการพรรคระดับกรรมการบริหารพรรคทำผิดเท่ากับพรรคต้องโดนยุบ นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากที่คดีของศักดิ์สยามเกิดขึ้นอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยดร.มัลลิกาไม่ได้ว่ามีประเด็นอะไรกับภูมิใจไทยอะไรเขานะแต่ว่าอ่านไปตามเนื้อผ้าว่าหลังจากนี้ชะตากรรมของพรรคภูมิใจไทยจะเป็นอย่างไรถ้าหากว่าศักดิ์สยามโดนคดีและซึ่งตอนนี้ศักดิ์สยามโดนคดีแล้ว พิพากษาถึงที่สุดแล้ว ดังนั้น การที่เลขาธิการพรรคการเมืองพรรคใดพรรคหนึ่งโดนคดีซุกหุ้น เท่ากับว่าจะต้องมีคนไปร้องให้ยุบพรรคต่อค่ะ นี่คือปลายทางของพรรคการเมืองที่มีกรรมการบริหารพรรคทำผิด ขณะเดียวกัน อีกประมาณไม่กี่วันก็จะเป็นคดีของพรรคกุ๊กไก่หรือก้าวไกลนั่นก็คือพิธาถือหุ้นไอทีวีแล้วถ้าเกิดมีการวินิจฉัยหรือพิพากษาว่าเป็นการซุกหุ้นไอทีวีไว้จริงๆแล้วไม่ได้มีการแจ้งต่อปปช.และขณะเดียวกันเป็นการถือหุ้นสื่อก็เป็นการทำผิดและปรากฏว่าพิธาเป็นอะไรเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองเท่ากับพรรคการเมืองนั้นก็จะต้องถูกร้องให้ยุบพรรคต่อไปเพราะพิธาเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองเป็นกรรมการบริหารพรรคพรรคก็จะต้องโดนร้องให้ยุบพรรคต่อไปมันไม่ใช่เพียงแค่จบที่ ความผิดโดยส่วนตัวเท่านั้นนี่คือกรณีของใครก็ตามที่มีความสุ่มเสี่ยงเขาจึงไม่ค่อยเอาไปเป็นกรรมการบริหารพรรคเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาทำผิดเนี่ยใครก็ตามที่เป็นกรรมการบริหารพรรคเวลาทำผิดมันจะโดนให้ผูกพันไปต่อพรรคด้วยพรรคจะโดนยุบด้วย เข้าใจยังเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมึงจะเป็นพิธาแซ่ลิ้มธรรมดาโดยที่ไม่ใช่หัวหน้าพรรคอ่ะอันนี้ถ้าเกิดคุณทำผิดอ่ะคุณก็เป็นความผิดโดยส่วนตัวได้เป็นสสธรรมดาออกจากสสได้ นะออกจากสสแล้วก็คืนเงินเดือนให้กับหลวงเสียอย่างเงี้ยแต่ ถ้าเกิดคุณเป็นเลขาพรรคถ้าเกิดคุณเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย มันเท่ากับว่าคุณบริหารพรรคการเมืองนั้นๆมันจะเป็นความผิดของพรรคไปด้วยเลยเข้าใจนะ เผื่อใครไม่เข้าใจแล้วก็พยายามแถ พยายามตะแบงพยายามปั่นป่วนพยายามทำให้เกิด รัฐศาสตร์ขึ้นมาขณะที่ กฎหมายเนี่ยมันคือนิติศาสตร์มันไม่ใช่รัฐศาสตร์รัฐศาสตร์เนี่ยมันอาจจะมีเป้าหมายว่าเพื่อไม่ให้เกิดความขุ่นข้องหมองใจเพื่อให้เกิดความปองดองเราใช้หลักรัฐศาสตร์แทนหลักนิติศาสตร์ดีกว่าถ้าอย่างนั้นมึงจะมีกฎหมายไว้ทำไม ถ้าอย่างนั้นจะมีคุกไว้ทำไมถ้าอย่างนั้นก็จะมีกติกาไว้ทำไมก็ในเมื่อพวกคุณไปทำผิดกติกาเสียเองอะ นึกออกยัง เมื่อคุณไปทำผิดกติกาเสียเองนะอันนี้เปิดขึ้นมาเพื่อที่จะเล่าเรื่องนี้อันเนื่องมาจากว่าเพิ่งจะเห็นคำวินิจฉัยของศาลนะเพิ่งจะเห็นคำวินิจฉัยของศาลเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีนี้จึงเป็นกรณีที่คนให้ความใส่ใจมากและสนใจมากและหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรและทีนี้กรณีของศักดิ์สยามเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรี ในสภาผู้แทนราษฎรตอนสมัยก่อนหน้านี้ ก่อนหน้าจะมีรัฐบาลชุดนี้ก่อนหน้าการเลือกตั้งและปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยนะสสคนหนึ่งของพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นคนอภิปรายไว้พออภิปรายเสร็จฮือฮากันมากจากนั้นปุ๊บพออภิปรายเสร็จข้อมูลจากการอภิปรายเขาได้มีการเอาไปร้องที่ปปช.ปปช.ก็เก็บรายละเอียดจากนั้นปปช.ก็ได้มีการนะคะ ส่งร้องต่อศาลแต่วันที่ปปช.เอาเรื่องนี้ไปยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้วินิจฉัยในเรื่องนี้นั้นเนี่ยวันนั้นเนี่ยศักดิ์สยามต้องออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีไปก่อน ออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีไปก่อนแล้วจากนั้นปุ๊บเนี่ยวันนี้มันเป็นวันที่ศาลพิพากษาเมื่อศาลพิพากษาบอกว่า นะคะมันเป็นความผิดจริงๆเป็นการซุกหุ้นแล้วก็เอาหุ้นของบริษัทก่อสร้างซึ่งมีประโยชน์นะคะหาประโยชน์อยู่ใน กระทรวงคมนาคมนั้นเป็นบริษัทของตัวเองแล้วเอาหุ้นไปซุกไว้กับคนอื่นเท่ากับเป็นบริษัทของตัวเองมาหากินในกระทรวงของตัวเอง และตัวเองเป็นเจ้ากระทรวงนะคะศาลก็เลยพิพากษาให้ นะคะออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีแต่ทีนี้ด้วยความที่ตำแหน่งรัฐมนตรีออกมาตั้งนานแล้ว ทีนี้ต้องเป็นยังไงอ่ะหนึ่งต้องคืน เงินรัฐมนตรีที่ได้มา4 ปีเนี่ยต้องคืนเงินให้หลวงทั้งหมด สองก็คือมันก็จะผูกพันไปถึงการที่คุณเป็นเลขาธิการพรรคเป็นกรรมการบริหารพรรคจะต้องถูกร้องให้ยุบพรรค จบนะคะ จบนะคะไม่ดราม่านะคะคือจริงๆแล้วภูมิใจไทยก็เป็น มิตรภาพอะเพื่อนฝูงอยู่ในวงการการเมืองแต่ว่าข้อเท็จจริงคือข้อเท็จจริงอะเราไม่สามารถที่จะตะแบงที่จะแถ ออกนอกเหนือจากข้อเท็จจริงตรงนี้ได้ก็คือมันเป็นข้อเท็จจริงตามกฎหมายแต่ว่า มันเป็นเรื่องที่เจตนาไม่เจตนาและอะไรยังไงอันนี้อีกเรื่องนึงแต่ข้อเท็จจริงตามกฎหมายอ่ะมันเป็นแบบนี้ นะคะข้อเท็จจริงตามกฎหมายมันเป็นแบบนี้ นะคะ ก็ถ้าเกิดพรรคโดนยุบอ่ะไม่ว่าจะเป็นเสี่ยหนูเสี่ยแมวอะไรก็ไปหมดเลยถูกเว้นวรรคการเมือง10 ปี นะ ถ้าพรรคโดนยุบนะเท่ากับกรรมการบริหารพรรคใครก็ตามที่เป็นกรรมการบริหารพรรคไอ้ที่เขาเรียกว่ากรรมการบริหารพรรคนี่มันเป็นอะไรอ่ะดร.มัลลิกามันเป็นบอร์ดบริหารพรรค มันจะมีใครบ้างอ่ะหัวหน้าหนึ่งเลขาหนึ่ง ส่วนที่เหลือก็เป็นรองหัวหน้าเป็นรองเลขาเป็นรองหัวหน้าพรรคนั้นพรรคนี้ เนี่ยเขาเรียกว่ากรรมการบริหารพรรคนะถ้าพรรคโดนยุบกรรมการบริหารพรรคโดนหมดเลยโดนเว้นวรรคการเมือง10 ปี เท่ากับล้างบางเลย <laughs> แล้วก็เท่ากับว่าถ้าเกิดโดนยุบนะเท่ากับล้างเลยแล้วก็จากนั้นปุ๊บมันก็ต้องเป็นเจนใหม่รุ่นใหม่ใครคนใหม่ที่ยังไม่มีคดีเนี่ยเข้ามาบริหารพรรค หรือพรรคก็ต้องเปลี่ยนชื่อไปเป็นอันอื่นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือข้อเท็จจริงปลายทางนะ ปลายทางที่สุดแล้วถ้าเกิดโดนยุบมันจะเป็นยังไง แต่ถามว่ามันจะโดนยุบหรือไม่โดนยุบเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับการเอาคดีที่เป็นความผิดของคุณเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเอาไปร้องยุบ เอาไปร้องยุบ โอเคไหม ข้อเท็จจริงตามนี้นะคะ ซึ่งขณะเดียวกันพรรคกุ๊กไก่หรือก้าวไกลก็ไม่ต่างกันนั่นก็คือพอมีการทำผิดของผู้บริหารพรรคซึ่งก็คือเป็นเลขาธิการพรรคหรือว่าเป็นหัวหน้าพรรคหรือว่าเป็นผู้รองหัวหน้าพรรคหรือเป็นกรรมการเนี่ยเขาเรียกว่าชุดกรรมการบริหารกรรมการบริหารแต่ละพรรคมันจะมีประมาณ แล้วแต่ว่าจะตั้งใครขึ้นมาบ้างอย่างเช่นบางพรรคมี10กว่าคน15คน16คนบางพรรคมี25คนบางพรรคมี30คนอย่างพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมีกรรมการบริหารพรรคทั้งหมดอยู่ประมาณ30คนแบบนี้เป็นต้นดร.มัลลิกา เคยเป็นกรรมการบริหารพรรค เคยเป็นคือเป็นกรรมการเป็นบอร์ดอยู่2สมัยเคยเป็นกรรมการบริหารพรรค แต่ขณะเดียวกันตอนนี้ไม่ได้เป็นอะไรแล้วนะไม่ได้เป็นอะไรแล้ว ไม่ได้เป็นอะไรเลยของพรรคการเมืองใดๆเลยนะ อันนี้แจ้งเพื่อทราบก่อนเดี๋ยวคนจะดราม่าค่ะอันนี้ก็คือแจ้งเพื่อทราบตามนี้นะส่วนทีนี้ ของพรรคกุ๊กไก่เรื่องเกี่ยวกับหุ้น ITV กับเรื่องที่เกี่ยวกับ ใช้มาตรา112หาเสียงเนี่ยอันนี้จะมีมาเมื่อไหร่อันนี้จะปลายเดือนนี้ ปลายเดือนนี้ประมาณสักวันที่24ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณวันที่24มกราคมจะเป็นช่วงเวลาที่ พรรคก้าวไกลจะโดน2คดีนะคะส่วน2คดีนี้จะมีความผิดหรือไม่อันนี้รอฟังก่อนและถ้าเกิดมีความผิดล่ะถ้ามีความผิดก็จะนำไปสู่ขบวนการของการจี้ให้ยุบพรรคหรือยื่นร้องให้ยุบพรรคเพราะอะไรเพราะคนทำผิดคือหัวหน้าพรรคไง นะคะ แล้วยังไงอีกดร.มัลลิกาแล้วคนที่จะต้องโดนร้องต่อไปคือพรรคเพื่อไทย โดนร้องให้ยุบพรรคเหรอไม่ใช่ พรรคเพื่อไทยจะโดนร้องอะไรพรรคเพื่อไทยกำลังสตาร์ทนั่นคือโดนร้องเรื่องเกี่ยวกับดิจิทัลวอลเล็ต นั่นคือไม่ได้มีการทำตามที่หาเสียงไว้คือไม่ได้แจกดิจิทัลวอลเล็ตตามกำหนดตามไทม์ไลน์แล้วก็ไม่ได้บรรจุงบไว้ในปี67ซึ่งก็จะต้องไปร้องอีกว่าไม่ได้ทำ ตามเงื่อนไขแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดมีการกู้ก็เท่ากับการกู้นั้นเป็นการกระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้งและทำผิดรัฐธรรมนูญอีกก็ถึงจะมีการร้องณเวลานี้ความผิดยังไม่สำเร็จ พรรคเพื่อไทยเนี่ยณเวลานี้ความผิดยังไม่สำเร็จ ความผิดยังไม่สำเร็จสมบูรณ์อ่ะ นะ แล้วอะไรอีกอ่ะก็มามีทยอยมาอีกเรื่อยๆแล้วต่อไปคือพรรคเป็นธรรม พรรคเป็นธรรมอะไรอีกอะดร.มาริกาก็ล่าสุดพรรคเป็นธรรม คือ พรรคเป็นธรรมเนี่ยฉันไม่แน่ใจนะว่าความผิดนี้ถูกร้องไปถึงขั้นไหนแต่เบื้องต้นพรรคเป็นธรรมเคยนะคะไป อยู่ร่วมนะตอนสัมมนาและอะไรต่างๆเกี่ยวกับกรณีที่มีเด็กไปประกาศ จำลองการแบ่งแยกดินแดนไปประกาศเรื่องเกี่ยวกับการแบ่งแยกดินแดนแล้วมันมีพรรคการเมืองเนี่ย ประมาณ2พรรคเป็นอย่างต่ำที่มีผู้บริหารพรรคเนี่ยไปอยู่ณที่เหตุการณ์นั้นซึ่งอันนี้เนี่ย มันเป็นลักษณะของการที่ถูกร้องหรือไม่แล้วก็มีกฎหมายอาญาไปดำเนินคดีนี้หรือไม่อย่างไรอันนี้ต้องไปคอยติดตามอีกทีหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดว่ามี การกระทำความผิดของผู้บริหารพรรคหรือเป็นหัวหน้าเป็นเลขาพรรคก็ตามแต่พรรคก็จะต้องถูกยื่นเพื่อยุบพรรคต่อไปเหมือนกัน อันนี้เล่าสู่กันฟังนะ เป็นข้อมูลกฎหมายเบื้องต้นที่เราควรจะรู้ซึ่งประชาชนควรรู้ไม่ใช่แค่พวกนักการเมืองควรรู้อย่างเดียวเพราะอะไรเพราะว่าประชาชนจริงๆแล้วจำนวนมากก็ฉลาดกว่านักการเมืองฉลาดกว่าพรรคการเมืองแค่ไม่ได้มาทำการเมืองเท่านั้นแต่ขณะเดียวกันเนี่ยรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็รู้ให้เท่าทันพรรคการเมืองต่างๆนักการเมืองต่างๆมันก็จะทำให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเองและสังคมประเทศชาติต่อไป นะเป็นประโยชน์ต่อตัวเองและสังคมประเทศชาติต่อไปอ่ะ โอ้ยเรื่องการเมืองเบื่อดร.มาริกาไม่เห็นจำเป็นจะต้องรู้เลยมึงก็ต้องควรรู้ไว้สิเพราะว่า4ปีคุณมีอำนาจแค่ครั้งเดียวเวลาใช้อำนาจไปแล้วเนี่ยเหมือนกับคุณเลือกตั้งผู้ว่าชัชชามาแล้วเนี่ย ตั้งประมาณ 1,300,000 เสียงอ่ะพอเลือกตั้งไปเสร็จแล้วเราก็ได้ ผู้ว่าขี้โชว์มาคนนึงแต่ขณะเดียวกันผลงานไม่มีอะไรเลยน้ำท่วมก็แก้ปัญหาไม่ได้ไฟแล้งก็แก้ปัญหาไม่ได้นะน้ำโสโครกก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้นะฝนตก แล้วก็ ผังเมืองก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้ นะคะ เต้นโชว์ในช่วงหน้าฝนฉายหนัง กลางแปลงในช่วงหน้าฝนในสวนสาธารณะกรุงเทพคือสรุปแล้วเนี่ยผลงานไม่ประสบความสำเร็จเลยสักอย่างหนึ่งแต่เราต้องมานั่งเสียเวลาดูโชว์ของชัชชาเนี่ยไปอีกประมาณ4ปีถึงจะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพใหม่ ทีนี้เป็นยังไงอ่ะ เป็นยังไงล่ะ 1,300,000 คนหนักอกหนักใจก็แก้ไขอะไรไม่ได้เพราะว่ายังไม่ถึงวาระในการที่จะต้องเลือกตั้งผู้ว่ามันจะต้องอยู่ให้ครบ4ปี อยากจะได้ผู้ว่าคนใหม่ก็เปลี่ยนใจไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเสียเวลา เสียโอกาสประเทศชาติเสียโอกาสกรุงเทพเสียโอกาสประชาชนและมันเป็นการเสียเวลา อันนี้ยกตัวอย่างนะ4 ปีเนี่ยนะเหนื่อยแทบตายได้คิงคองมาตัวนึงเงี้ย นะ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเหมือนกัน คือการที่เราคอยตรวจสอบนโยบายรัฐบาลอยู่เรื่อยๆคอย รู้เท่าทันกฎหมายรู้เท่าทันระเบียบปฏิบัติของราชการต่างๆรู้เท่าเทียมทั้งหลายเนี่ยมันทำให้ นะคะเราเนี่ยเหมือนกับเราเนี่ย เหมือนกับเราเป็นไฮโซที่หมั่นเช็คสุขภาพอะ เหมือนกับเราเป็นพลเมืองที่ เรามีอันจะกินแล้วเราก็หมั่นตรวจสุขภาพอะ พลเมืองที่ไม่มีอันจะกินก็จะไม่ค่อยตรวจสุขภาพใช่ไหมจึงไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยสุขภาพเป็นยังไงหัวใจเต้นเป็นยังไงปอดม้ามยังตับไตดีไส้พุงยังดีอยู่ไหมลำไส้มันตันหรือเปล่าขี้ออกไหมไม่ได้สังเกตตัวเองอ่ะเข้าใจปะมันก็จะทำให้เราตายง่ายเป็นป่วยง่ายและป่วยทีเดียวเนี่ยมันก็เป็นอันตรายต่อชีวิตและอะไรง่ายๆแล้วมันก็จะเสียเงินเยอะมากมันทำให้เสียเวลาเสียเงินเยอะมากแล้วก็ตายง่ายอายุสั้นอันนี้คือเราเนี่ยไม่ค่อยดูสุขภาพไม่ตรวจสุขภาพถูกไหมเหมือนกันกับกรณีที่เราคอยตรวจสอบตรวจตรานักการเมืองว่าเขาบริหารประเทศชาติเป็นอย่างไรเขาทุจริตหรือไม่เขาทำตามระเบียบไหมเขาเนี่ยทำตามนโยบายหรือไม่คอยตรวจสอบตรวจตราถึงแม้ว่านักการเมืองเหล่านั้นจะเป็นพวกเราก็ตามแต่เราคอยตรวจสอบตรวจตราเหล่านี้เนี่ยมันเป็นผลดีต่อประเทศชาติเป็นผลดีต่อสังคมซึ่งเป็นผลดีต่อตัวคุณตัวเรานั่นแหละมันก็เหมือนกับการไปคอยเช็คสุขภาพประจำปีคอยเช็คสุขภาพประจำ3เดือนประจำทุกๆไตรมาสเช็คสุขภาพประจำทุกเดือน นึกออกใช่ไหม นะ ขี้ไม่ออกตดไม่ไหลนะ <laughs> อะไรต่างๆเนี่ยพอเราเช็คสุขภาพเราก็รู้ว่าอ๋อลำไส้เราไม่ดีนี่หว่าเราก็ไปให้หมอจ่ายยากินยาระบายออกไปนะคะขี้เต็มท้องนี่หว่าไส้หดนี่หว่าขี้เต็มท้องกินยาระบายออกไป นะเอ้าหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะนี่หว่าเอาไปตรวจหัวใจหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะเอ้า เราก็ต้องไปเช็คเอ็กซเรย์หัวใจเต้นไปพบหมอไปพบแพทย์พบแพทย์เสร็จปุ๊บอ้าวจะได้ไม่ต้องตายเร็วก็ไปเช็คหัวใจเอ้าปอดน้ำปอดไม่ดีนี่หว่าปอดไม่ดีมีจุดเป็นดำๆไปปุ๊บเข้าไปผ่าตัดปอดไปจากนั้นปุ๊บอ้าวเองปุ๊บอ้าวตายแล้ว ตับไม่ดีม้ามมีปัญหานี่หว่าก็ต้องไปเปลี่ยนตับเปลี่ยนม้ามอย่างเงี้ยเข้าใจปะเนี่ยเป็นต้นขนาดร่างกายเนี่ยถ้าเรามีความฉลาดเรามีเงินเรามีศักยภาพเรามีพออันจะมีจะกินและเราใส่ใจเราก็ไปหาหมอตรวจสุขภาพเราก็รอดขณะเดียวกันประเทศชาติถ้าเราหมั่นตรวจสอบนโยบายรัฐบาลควบคุมการบริหารของรัฐบาลให้อยู่ในร่องในรูให้อยู่ในร่องในรอยการปกครองประเทศมีธรรมาภิบาลมีนิติธรรมนิติรัฐมันก็จะทำให้รัฐบาลเนี่ยไม่สร้างความชิบหายให้กับประเทศชาติไม่สร้างความเสียหายให้กับประชาชนและสังคมแบบนี้เป็นต้น โอเคนะ แบบนี้เป็นต้น <coughs> จบไปนะ มันมีคนถามมันก็จะมีคนเข้ามาบอกว่าเอาแล้วคนรากหญ้าล่ะคนรากหญ้าเขาก็มีอนามัยมีหมอมีโรงพยาบาลไงมีประจำอำเภอมีประจำจังหวัดไงก็เข้าได้ตรวจสุขภาพได้หมดอะทุกวันนี้เนี่ยไปตรวจสุขภาพประจำปีบ้างหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นรากหญ้ารากดินรากแก้วรากหินรากอะไรก็ตามแต่ประชาชนก็เท่ากันหมดอะเพราะฉะนั้นก็คือเพียงแต่ว่านะมันใส่ใจไหมอย่างนี้นะเขาก็มีอนามัยก็ไปตรวจอนามัยสิเขาตรวจความดันเนี่ย มีอสมคอยไปตรวจความดันให้ไม่ใช่เหรอ เขาก็คอยวัดความดันให้อ่ะอสมอ่ะใช่ไหม อสม.เขาก็ไปวัดตรวจความดันให้อยู่ตลอดเวลาคุณก็สามารถที่จะรู้ร่างกายตัวเองอยู่ตลอดเวลา เข้าใจยัง แต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะพออสม.มาตรวจความดันมึงก็วิ่งหนีอสม.พออสม.เขามาให้ไปฉีดวัคซีนแก้โรคไข้รากสาดใหญ่รากสาดน้อยให้มีการไปฉีดเพื่อป้องกันยุงลายยุงนั่นยุงนี่มึงก็วิ่งหนีอีกมึงก็ไม่พร้อมมึงจะไปมึงก็วิ่งหนีอีกทีนี้มึงก็เสี่ยงอยู่คนเดียวอ่ะเข้าใจยังประมาณนี้เป็นต้นยกตัวอย่างเวลากูยกตัวอย่างพวกมึงก็แม้เข้ามาถามนู่นถามนี่ถามแบบมึงถามเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆมึงไม่ใช่ถามยิบถามย่อยถามซอยเข้าไปซอยเล็กๆน้อยๆมึงเอาเป็นลักษณะ strategy ระดับใหญ่ๆหน่อยเข้าใจไหม กูพูดถึงเรื่องหมวดใหญ่พูดหมวดใหญ่มึงก็จะเข้าไปซอยเล็กซอยน้อยอยู่นั่นแหละมึงอย่าเพิ่งเข้าไปซอยสิ มึงเอาถนนเส้นทางใหญ่ก่อนถนนหลวงก่อน นะจบไป มึงจะพากูไปนู่นนี่พานี่ตลอดเวลามึงก็ที่เหลือมึงก็คิดได้เองบ้างนะคนเราอะเข้าใจไหม เราไม่ใช่แก๊งทรชนไหมที่อะไรก็คิดไม่ได้ขนาดฆ่าคนตายมึงยังคิดไม่ได้อีกว่ามึงไม่ต้องมีสำนึกอย่างไรมึงไม่ใช่แก๊งทรชนมึงก็เป็นคนคนหนึ่งมึงก็คิดเองได้บ้างอะเข้าใจป่ะ ยามก็ไม่รอดไง นั่นแหละไม่รอดและเป็นเลขาธิการพรรคแล้วการที่ลาออกจากเลขาธิการพรรคตอนนี้ก็ไม่มีผลอะไร แล้วมันจะเป็นยังไงเขาก็จะต้องมีการนำไปสู่กระบวนการร้องยุบพรรคต่อไปเวลายุบพรรคปิดจะเป็นยังไงเอาก็การเป็นเลขาธิการพรรคเท่ากับเป็นกรรมการบริหารพรรคก็เท่ากับทำผิดกฎหมายทั้งพรรคอ่ะก็ยุบพรรคไง ส่วนกรณีหมวดยุบพรรคจะมาตอนไหนก็นี่ขึ้นอยู่กับผู้ร้องมีคนไปร้องหรือยังล่ะก็เนี่ยไงเดี๋ยวกุ๊กไก่มึงก็ต้องไปร้องอ่ะ กฎหมายมันถึงจะถึงที่สุดไงเข้าใจยัง นั่นแหละจบไป อย่างที่บอกนะคะว่ากฎหมายที่จะนำไปสู่การยุบพรรคการเมืองก็คือใครก็ตามที่เป็นกรรมการบริหารพรรคกรรมการบริหารพรรคนี่คือมันเป็นยังไงบางพรรคมี10คนบางพรรคมี15คนบางพรรคมี20คนบางพรรคมี30คนกรรมการบริหารพรรค1คนไปทำผิดเท่ากับพรรคทำผิดเลย นี่คือกฎหมายเกี่ยวกับกรรมการบริหารพรรคเพราะฉะนั้นเท่ากับเลขาธิการพรรคหรือใครเป็นหัวหน้าพรรคแล้วไปทำผิดเท่ากับพรรคจะต้องโดนร้องถูกยุบเพราะฉะนั้นพรรคที่ถูกเสี่ยงถูกยุบที่สุดมี2พรรคคือพรรคภูมิใจไทย ตอนนี้มีพรรคภูมิใจไทยที่จะต้องถูกร้องยุบพรรคแล้วนะอันเนื่องมาจากว่าเลขาธิการพรรคทำผิดนะอันที่1อันที่2พรรคก้าวไกลก้าวไกลเนี่ยกำลังรอการวินิจฉัยวันที่24นี้นะส่วนอันที่3พรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยก็คือ รอเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตให้ความผิดสมบูรณ์ถ้ากู้ก็แปลว่าความผิดสมบูรณ์ยุบพรรคได้เลย นะแต่ถ้าไม่กู้แต่ไม่มีการแจกดิจิทัลวอลเล็ตก็เท่ากับว่านะไม่ได้ทำผิดไม่ได้ทำตามที่หาเสียงไว้ก็จะต้องโดนความผิดเรื่องข้อกฎหมายกกต.คือไม่ได้ทำเสียงไว้ไม่ได้ทำตามที่หาเสียงไว้และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าไม่ได้บรรจุงบตามที่ได้แจ้งกับกกต.ไว้นะคะก็คืองบประจำปีอ่ะไม่ได้บรรจุไว้ก็เท่ากับว่าเป็นการทำผิด ส่วนผิดเนี่ยถึงขั้นยุบพรรคหรือไม่อย่างไร อันนี้ก็ต้องไปว่ากันนะเพราะฉะนั้นความผิดให้สำเร็จซะก่อน แต่บังเอิญว่าของพรรคภูมิใจไทยความผิดเขาสำเร็จแล้ว ถูกวินิจฉัยแล้ว ส่วนพรรคกุ๊กไก่ พรรคก้าวไกลเนี่ยนะความผิดจะสำเร็จไม่สำเร็จต้องรอการวินิจฉัยหรือพิพากษาในวันที่ 24 มกราคมที่จะถึงนี้ ไม่ไกลเกินรออีกไม่กี่วันแล้วเพราะฉะนั้นใจเย็นๆอย่าใจร้อนอย่าเป็นวัยรุ่นใจร้อน นะใจเย็นๆณเวลานี้เขายังไม่ได้ถูกร้องยุบพรรคเพียงแต่ว่าไทม์ไลน์ของกฎหมายมันจะเป็นประมาณนี้โดย scope ของกฎหมายมันจะเป็นประมาณนี้อันนี้คือเล่าให้ฟังอย่าเพิ่งดราม่าเล่าให้ฟังนะว่าอนาคตอันใกล้และอันไกลมันจะเป็นอย่างไรนะเล่าให้ฟัง นะเรื่องเกี่ยวกับ พันธมิตรพวกพี่ปอง พวกพี่ปองและพันธมิตรที่ไป ปิดสนามบินน่ะจำได้ไหมปิดสนามบินเนี่ยผ่านมา คือเขาโดนคดีอาญาเขาไม่ได้โดนคดีอื่นนะเนื่องจากว่าเขาไม่ได้มีตำแหน่งทางการเมืองเขาเป็นประชาชนกลุ่มประชาชนมวลชนนะแห่กันไปแล้วก็ปิดสนามบินตอนนั้นเพื่อประท้วงเกี่ยวกับทักษิณนั่นแหละนะไปปิดสนามบินการปิดสนามบินจริงๆแล้วเขาไม่ได้ปิดหรอก เขาไม่ได้ปิดหรอกแต่ว่าเขาเนี่ยเข้าไปและปรากฏว่าผู้อำนวยการสนามบินในเวลานั้นเห็นว่ากลุ่มผู้ชุมนุมมากันเยอะมาก กลุ่มผู้ชุมนุมมากันเยอะมากผู้อำนวยการสนามบินในเวลานั้นในปีพ.ศ.นั้นมันก็เลยปิด ท่าอากาศยาน มันก็เลยปิดท่าอากาศยานเพราะว่าเห็นประชาชนมาเยอะแต่ประชาชนที่ไปในเวลานั้นพวกพี่ปองเข้าไปเวลานั้นอ่ะเขาไปนะมันมีคนใช้คำว่าปิดสนามบินแต่จริงๆคือเขาไปเพื่อไปอยู่หน้าท่าอากาศยานแต่เขาไม่ได้ปิดนะเขาไม่ได้ปิดแต่เขาไปอยู่หน้าท่าอากาศยานแต่ว่าไอตัวของผู้อำนวยการท่าอากาศยานในปีพ.ศ.นั้นเนี่ยมันตกใจมันก็เลยปิดสนามบินมันปิดเองพวกพันธมิตรไม่ได้ปิดแค่พันธมิตรเนี่ยไปประท้วงตรงนั้นข้างหน้าตรงนั้นเท่านั้นเองอันนี้หลักก่อนนะอันที่สองวันนี้เป็นยังไงผลทางคดี เขาต่อสู้มา3ศาล นะศาล ที่1ศาลที่2ศาลที่3คือศาลฎีกา นะเพราะฉะนั้นเขาเป็นประชาชนธรรมดานะเขาก็เลยโดนฟ้องในศาลอาญานะและทีนี้ศาลอาญาระบบประเทศไทยเราอ่ะมันมี3ศาล พอศาลอาญาเสร็จก็เป็นศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์เสร็จก็คือไปร้องศาลฎีกาสรุปเลยนะวันนี้เป็นวันวินิจฉัยเด็ดขาดแล้วของศาลฎีกาครบ3ศาลแล้ว ศาลฎีกาบอกว่ายังไงศาลฎีกาบอกว่าให้ปรับคนละ 20,000 บาทไม่ต้องติดคุก จบแล้วค่ะ ให้ปรับ 20,000 คนละแต่ไม่ต้องติดคุก นะอันนี้จบไปนะ ใครที่เป็นห่วงพวกพี่ปองใครที่เป็นห่วงพวกอะไรต่างๆนะทุกคนเขาไปทำตามคดีแล้วมีความเสี่ยงตอนแรกเขาก็ตกใจนะเขาก็กลัวโดนพิพากษาจำคุกเหมือนกันไม่งั้นพี่ปองเนี่ยเกือบจะได้เข้าคุก